เกิดอีหยังขึ้นกับหมอลำอีสานนครศิลป์หมู่เจ้าขานะฮะ สำหรับหมอลำ 3 ปีเนาะ โอ้โห มีนะฮะ ติ๊กต๊อกเกอร์คนหนึ่งชื่อดังหมู่เจ้าขานะฮะ ภาษาบ้าเก่าก็คือเน็ตไอดอลอะหยังประมาณนี้นะฮะ เพิ่นชื่อดังมีผู้ติดตามบักหลาย เพิ่นออกมาเว้าเกี่ยวกับอีสานนครศิลป์หมู่เจ้าขา เว้าแฮงอยู่เด้หมู่เจ้าขา เพิ่นเว้าว่าจั่งใด เฮามาฟังกันหมู่เจ้าขา โอ้โห เนาะ หลายคนก็ตื่นเต้น หลายคนก็อยากฟัง มา เพิ่นเว้าอยู่ 2-3 มื้อแล้วหมู่เจ้าขา สมหญิงสังก็เห็น บางคนอาจสิบ่ทันได้เห็น เอามาสู่ฟัง เอามาสู่เบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นเว้าแนวใด
นี่ไปเบิ่งอีสานนครศิลป์ โอ้ย พี่น้อง ซะมาม่วนโพดม่วนเหลือแท้ เคียงเสียงกะม่วน เคียงเสียงดังดีคัก นักร้องก็มีแต่เด็กน้อย มีแต่ผู้หล่อๆ มีแต่ผู้งามๆ เสียงก็ดี อิหยังก็ดี ดีเบิด คันว่าสากก็ โอ้ย โพดโพ กูนึกว่ามีแต่เพชรแต่พลอย โอ้ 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 สมเขาซาเขาลืออีหลี สมเขามีการมีงานอีหลี หมอลำ 3 ปีเฮ็ดได้ปานนี้ กูนึกว่าหมอลำระดับประเทศแล้วเด้ เว้าซื่อๆ ซะ ม่วนโพดก็พอคนจ้างละ อีสานนครศิลป์ซะมาม่วนแท้ เคียงเสียง ชุดเต้น แดนเซอร์ อิหยังเต้นดีเบิด เป๊ะซุอย่างซุแนว ถือว่ายอมรับ ยอมรับ ม่วน เพลงแต่ละเพลงนี่ม่วน ดนตรีห้าว โอ้ โอ้ ยอมรับ ยอมรับ คันอีสานนครศิลป์มาอยู่ไสใกล้ๆ นี่ก็ กูสิไปคักๆ ตลกนี่ได้หัวแต่บัดย่างออกมา จนฮอดบัดสุดท้าย ผิดแต่ว่าตลกนี่กูอยากให้เล่นจัก 3 ชั่วโมงพุ้น ม่วนโพดม่วนเหลือ เลิศ
เบิ่งหมู่เจ้าขา เพิ่นคือติคักติแหน่แท้หมู่เจ้า มาสร้างติแฮงแท้ <laughs> อีสมหญิงเขาบ่ได้ติแบบนั้น เขาชมเขาย้อง อ๋อ นึกว่ามันเขาติเนาะ <laughs> เลิศแน่นอนนะฮะ อีสานนครศิลป์ แม่ๆ เจ้าภาพผู้ใดอยากจ้างนะคะ ติดต่อไปเลย จ้างได้เลย บ่มีหม่องติดต่อ ผู้ใดเป็น FC บอสโนดนะฮะ บอสโนด บอสดาก อันละหมู่เจ้าขา บอสหน้าแหล่หั่นละว่าซั่น <laughs> ฉายาเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้หน้าแหล่ เพิ่นผู้ดีคือหยังนี่ บอสโนดน่ะ ตาฮักคือหยังนี่ หน้าขาวปุนลุนอยู่หมู่เจ้าเอ้ย